วันนี้ทรายคัดรถสวยผ่อนถูกผ่อนสบายมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เลย Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ค่าตัวแบบตัดสดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะกำลังเล็งหารถตู้คุณภาพคัดเกรดพรีเมียมผ่อนถูกๆแบบนี้อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง อัลติสมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรถคุณภาพคัดเกรดพรีเมียมคัดเกรด A นะคะ แต่คันนี้มีความพิเศษคือ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้น ผ่อนสบายมากๆนะคะ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยก็ดีจริงๆ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปกตินะคะ อัลติสเนี่ยคือจะมีราคาตั้งแต่ สี่หนึ่งเก้า นะ สี่สองเก้า สี่สามเก้า ขึ้นไปจนถึง ห้าแสน เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นราคาแบบขั้นต้นที่ได้เป็นรถออปชั่นเต็ม ออปชั่นครบ ไม่มีส่วนไหนที่ขาดหายไปเลย เป็นคันนี้ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ push start นะคะ ฝาท้ายแบบเปิดไฟฟ้าก็มีมาให้ครบๆ ไม่มีส่วนไหนหายไปเลยนะคะ ขออนุญาตพาชมเริ่มจากที่ช่วงหน้ากันเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector สภาพสวยๆเลยนะคะ ทางร้านเรานะคะ ได้รถมาแล้วคือไม่มีคันไหนที่ขัดไฟหน้า สังเกตจากตรงไหนนะคะ ตรงนี้ด้านหน้า อาจจะมีรอยแตะแมลงนิดนึงนะคะ หรือว่าจะเป็นรอยที่แบบอ่าแมลงนะคะ เป็นไข่หรือเป็นอะไรสักอย่างของเขานะ ประมาณนี้ คือถ้าสมมติว่าเรามาดูรถมือสองนะคะ แล้วมันไม่มีรอยอะไรเลย มันใหม่ มันเกลี้ยง อาจเป็นไปได้ว่าเคยเปลี่ยนไฟหน้ามา หรือเคยขัดไฟหน้ามานะคะ ผลของการขัดไฟหน้าคือ อ่าตัวแลกเกอร์ของเดิมจากศูนย์คือดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไฟหน้าของเราอาจจะเหลืองเร็วกว่าปกติ ถ้าเราได้ทำการขัด หน้าไฟจะบางกว่าปกติประมาณนี้ แต่คันนี้ใดๆเลยนะคะ คือภาพรวมคือยังถือว่าโคมไฟหน้ายังใสอยู่และไม่เคยผ่านการขัดหน้า สังเกตไปถึงด้านในนะคะ โคมที่เป็นโคมสีโครเมียม จานฉายด้านในไม่มีรอยกระรอยฝ้าใดๆ ตัวจานฉายไม่มีลอกนะคะ ทั้งไฟหรี่ทั้งไฟใหญ่เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแม้แต่ไฟเลี้ยวเองก็ตาม ไม่มีดวงไหนที่เป็นแบบกระแบบฝ้าเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติรถคันไหนที่จานฉายมีกระมีฝ้า โครเมียมด้านในลอก เวลาเปิดไฟออกไปข้างหน้าตรงนี้นะคะ เวลาส่องที่พื้นอ่ะ จะเห็นเป็นจุดดำๆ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 เลยนะ ถ้าสมมติว่าโคมไฟหน้าด้านในมันลอกเนาะประมาณนี้ แต่คันนี้ก็คือถือว่าผ่านสภาพสวย slope ประตูนะคะ สันเหลี่ยม สันคมประตูก็สวยๆเงาๆ เอารถออกมาเอ่อออกมาถ่ายในที่ที่มีแสงนะคะ ก็คือรถเล่นแสงเล่นเงาดีปกติไม่มีรอยบุ๋มใดๆนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็เป็นหน้า คันนี้คือเป็นหน้า minor change แล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นทรงนี้ สวยๆเงาๆเลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไฟหน้าด้านขวานะคะ ก็เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยแตกลายงาใดๆ กันชนหน้า กดดูนะคะ ระหว่างแก้มกับกันชนหน้าคือไม่มีขยับ ไม่มีรอยเผยอ กิ๊บล็อกระหว่างแก้มกับกันชนหน้าไม่มีแตกหัก สื่อถึงด้านหน้าไม่เคยชนมานะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือสังเกตรถที่ไม่เคยชนมาเดี๋ยวทรายจะพาไปดูตัวโครงหลักรถด้านใน จะเป็นช่วงที่ดูเครื่องดูหม้อน้ำอะไรต่างๆนะคะทรายฝากรับชมกันให้ถึงช่วงท้ายเนาะ ช่วงหน้าก็สวยๆเงาๆประมาณนี้เลย ด้านหน้านะคะ ช่องลมต่างๆ ก็ไม่มีแตกหักใดๆ คันนี้ทะเบียนสวยมาก เจ็ดกรหกเก้าสามสาม นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ และที่สำคัญคือเลขไมล์ถือว่าโอเคสำหรับราคานี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สิบแปด ออปชั่นครบๆ แบบนี้ไปใช้เลย ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้น แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อทรงเดิมจากศูนย์เลย เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ด้านในจะเป็นสีเทาดำ ด้านนอกจะเป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ รุ่นนี้นะคะ เขาจะอัปเดตแล้วมาเป็น เอ่อ ตัวดุมแบบ ห้า รูนะคะ คือเขาจะเปลี่ยนช่วงล่างแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงดิสนะคะ ดิส ดิสนะคะ มีให้ทั้งหมด สี่ ล้อ ปกติแล้วจะมีเฉพาะดิสหน้า แล้วก็จะเป็นดัมหลัง แต่ตอนนี้มีดิสให้ทั้งหมด สี่ ล้อแล้ว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของล้อก็คือเพิ่มน็อตดุมล้อมาทั้งหมด ห้า รูนะคะ ปกติรถเก๋งก็จะเป็น สี่ รูเนาะ แต่คันนี้ได้เป็น ห้า รูไปเลย ช่วงโครงหลักรถนะคะ ก็จะเป็นสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ โครงไม่มีตัดต่อใดๆ ตรงนี้คือเป็นยาแนวมาจากศูนย์เนาะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นแบบนี้ทุกคันถ้าเป็นอัลติส แล้วก็โช้คหน้านะคะ จับดูบูทพลาสติกก็ยังนิ่มๆอยู่นะคะ คือไม่ได้มีความกรอบแดด ไม่ได้ไม่ได้มีความแข็งกระด้างใดๆ โลโก้นะคะ Dual วี วี ที ไอ มีติดไปให้ครบ ไม่มีส่วนไหนขาดหายไปเลย กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างรุ่นพับปรับเลนไฟฟ้า แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ขากระจกมองข้างก็สวยๆแบบนี้เลย โลโก้ โตโยต้า มีให้เช็คให้ชมกัน ไม่มีการแบบเอากระจกมองข้างเทียมมาใส่ไม่มีนะคะ มั่นใจในเพชรยนต์ได้เลย อัลติสนะคะของเราคือขึ้นชื่อเรื่องตลาดอัลติสมากๆของบริษัทเพชรยนต์ ต่อเดือนนะคะ ยอดขายถึง สี่สิบห้าสิบ คันกันเลย เฉพาะอัลติสไม่รวมรุ่นอื่นๆนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับพวกเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยคัดรถเกรด A นะคะ มั่นใจในคุณภาพอัลติสจากเราได้เลยนะคะ คัดเกรด A กว่าจะเอารถเข้ามาที่ร้านได้เนี่ยคือคัดกันกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าจุดกันเลยนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้มาเช็ค ให้มาชมกันอีกรอบก่อนจะรับรถกลับบ้านกันด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายก็ไม่มีแตกร้าวใดๆ ไฟท้ายเป็นสีทูโทนนะคะ ทรงหน้าปี สองพันสิบแปด สวยๆเลย ก็โลโก้ด้านหลังนะคะ มีติดไปให้ครบโลโก้โคล่า โลโก้อัลติส โลโก้ หนึ่งจุดหก โลโก้ G มีติดไปให้นะคะ ไม่มีส่วนไหนขาดหาย ขยับแล้วนะคะ คือไม่มีขยับ ไม่มีการแบบว่า อ่าหลุดแล้วเอากาว สาม เอ็ม มาติดเพิ่มแบบนี้ไม่มีนะคะ คือแบบจะติดแบบเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะ คันนี้ช่วงท้ายก็เดิมสวยงามประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ฝั่งขวาฝั่งคนขับกันบ้าง จอดเทียบขวานะคะ ไม่มีรอยขูดขีดกับขอบฟุตบาทใดๆ ช่วงล้อสภาพสวยงามสุดๆ โครงหลักรถนะคะ ด้านหลังก็สวยๆประมาณนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเอ่อซุ้มล้อเนาะ แต่ว่าถ้าลูกค้านะคะ อยากจะดูช่วงล่างให้เห็นแบบชัดๆนะ อ่า เดี๋ยวทรายพาเอาขึ้นฮ้อยดูเข้าโรงช่างนะคะ แล้วก็เอารถขึ้นฮ้อยขึ้น ยกขึ้นด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถเดินชมช่วงล่างได้แบบทุกซอกทุกมุมเลย ติดต่อทรายมาได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ ช่วงนี้ก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี อายุงานเกินปี ถ้าเข้าอ่าท้ายตามที่ธนาคารแจ้งไปนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงหน้าฝั่งขวา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้คือภายในสวยมากๆ ราคานี้ได้เบาะหนังที่เป็นเบาะสีครีมสว่างๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็คือกดดูแล้วนะคะ หนังคันนี้หนังของเบาะ เอ่อ เบาะหนังของคันนี้นะคะ เขาจะเป็นเบาะที่ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็กดแล้วฟองน้ำไม่มียวบใดๆนะคะ คันนี้ถือว่าโอเคมากๆ พวงมาลัยเป็นตัวมีมัลติฟังก์ชัน ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเพลงต่างๆเนาะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้สวยๆเลย ปุ่ม Engine Start นะคะ หรือ Stop อ่า สตาร์ทรถนะคะ ดับรถก็ใช้งานปกติ ช่องแอร์นะคะ มีให้ใช้ใช้งานปกติเลย ระบบกระจกมองข้างนะคะ บังคับที่ตรงนี้เนาะ โอเค ตัววิทยุนะคะ ก็เป็นวิทยุแบบเล่นแผ่นเสียงนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ ตัวแอร์คันนี้เป็นแอร์ปรับ manual สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการใช้แอร์ปรับออโต้ ใช้งานไม่ค่อยถนัดนะคะ คันนี้เป็นแอร์ manual ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นปล่อยลมแอร์ อ่าไปที่ช่วงเท้าช่วงล่างนะคะ ก็ปรับตรงนี้เนาะ อันนี้ปรับรูลม อันนี้ปรับน้ำยาแอร์ประมาณนี้ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จไฟได้นะคะ การใช้งานถือว่าอ่าครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ ชาร์จไฟได้ตั้งแต่ช่วงหน้า จนถึงช่วงท้ายด้านหลังคอนโซลกลางตรงนี้ก็มีนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเนาะ สภาพสวยๆ ตัวกรอบโครเมียมก็ไม่มีอ่ารอยขีดข่วนใดๆ คันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ลำโพง tweeter แบบนี้ไปด้วยนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ที่เป็นรุ่นเดียวกันที่เขาตีคู่กันมาจะไม่มี คันนี้คือมีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ที่เป็นรุ่นเดียวกันไม่มี Engine Start จะเป็นสตาร์ทแบบกุญแจไขอย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงท้ายนะคะ คันนี้จะได้เป็นท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายที่เป็นท้ายไฟฟ้ากันเลยก็คือ เราไม่ต้องเอากุญแจนะคะ มาไขแล้วค่อยเปิด เราไม่ต้องเอามือไปกดด้านหน้านะคะ เพื่อเปิดไม่ต้อง เราเดินมาด้านหลังถือกุญแจมาใกล้ๆแล้วกดปุ่ม แบบนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ช่วงท้ายก็กว้างๆเลยนะคะ ลึกเข้าไปถึงด้านในเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ ด้านหน้านั่งได้ห้าคนไปเที่ยวกันเป็นครอบครัว สัมภาระตรงนี้พอสำหรับห้าคนอย่างแน่นอน กระเป๋าห้าใบได้ของอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ช่วงตะเข็บต่างๆนะคะ คันนี้ก็เม็ดอาร์คสังเกตตรงนี้ คือเขาจะอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมแบบชัดๆเลย ถ้าเคยทำสีมาหรือถ้าเคยเคาะมา ตรงนี้จะมีความบางกว่านี้ มองไม่เห็นชัดขนาดนี้ คันนี้ก็คือเดิมๆสวยๆ ไฟท้ายเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะเอาไว้ให้เช็คให้ชมกันนะคะ พลาสติกด้านหลังนะคะ ตรงนี้คือเวลาขนของขึ้นรถอาจจะมีเสียดสีบ้างเนาะ ตรงนี้ก็คือไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้ถือว่าสวยงามมากๆ ราคาดีด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้น ช่วงหลักนะคะ ฝาท้ายไม่เคยถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน ดูจากน็อตที่เอาไว้ยึดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่เคยถูกชนมาก็คือตะเข็บนะคะ เดิมๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ตัวกรฝาท้ายก็ใช้งานปกตินะคะ ด้านในไม่มีสนิมไม่มีล็อกไม่ได้อะไรยังไงก็คือใช้งานปกติรับประกันจากเพชรยนต์เลย ตรงนี้นะคะ ผ้า กันความร้อนนะคะ ก็สวยๆเคาะแล้วไม่มีฝุ่นผงร่วงออกมาก็คือถือว่าสภาพใหม่ คันนี้อุปกรณ์ต่างๆที่ได้มานะคะ ช่วงล้ออะไหล่ อุปกรณ์ครบๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่หรือยางอะไหล่ใดๆ ก็มีไปให้ครบๆใหม่ๆสวยๆ ช่วงล่างคันนี้ก็คือเดิมๆสวยๆนะคะ ด้านในก็ไม่เคยทำสีมานะ ประมาณนี้นะคะสำหรับช่วงท้าย เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ช่วงหน้า ช่วงฝากระโปรง ช่วงโครงหลักรถด้านหน้า เดี๋ยวทรายสตาร์ทให้ดูเลขไมล์จริงกันด้วยนะคะ อ่า สตาร์ทแล้วนะคะ ก็สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บปกติ ไม่มีเครื่องสะอึกใดๆ ไม่มีอ่าระบบไฟฟ้าช็อตต่างๆนะคะ เรือนไมล์ก็เปล่งแสงออกมาปกติ ไม่มีไฟช็อตใดๆ คันนี้ไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ กิโลนะคะ ระบบวิทยุก็ประมาณนี้เนาะ ใช้งานปกติ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงกันเลยนะคะ เปิดฝากระโปรงออกมาแล้วนะคะ เช็ครถมือสอง เช็ครถบ้าน หรือว่าไปซื้อรถมือสองจากที่อื่นต่างๆใดๆ ขอขอพาเช็คตรงนี้ก่อนนะคะ ก็น็อตต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวถัง เป็นสีเดียวกันกับโครงหลักนะคะ น็อตด้านในคันนี้ผ่านไม่เคยเปลี่ยนมา น็อตด้านนอกนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันนะคะ กับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยถูกเปลี่ยนมา ตะเข็บต่างๆ คมๆ เงาๆ สวยๆนะคะ คมๆ คืออะไร คมๆ ก็คือต้องเป็นเส้นสองเส้นแบบนี้ คมๆ แบบนี้ ไม่มีเป็นรอยขยุกขยัก ต้องเป็นเส้นตรงๆ คมๆ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าผ่านคันนี้ แล้วก็ผ้ากันความร้อนเคาะแล้วไม่มีฝุ่นผงร่วงออกมานะคะ ถือว่าไม่เก่า ตัวใยแก้วด้านในไม่ได้มีแบบชำรุดนะคะ คันนี้ถือว่าผ่าน แล้วก็ เช็คอีกอย่างหนึ่งคือโลโก้โตโยต้าถ้าไม่มีโลโก้โตโยต้าตรงนี้แปลว่าเป็นฝากระโปรงงานเทียมนะคะ ตัวแผงจิ้งหรีดนะคะฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่า ถ้าลูกค้ามาดูรถนะคะ แล้วแบบสนใจถูกใจก็เอาไปทำสปาทำความสะอาดครั้งใหญ่ก่อนส่งรถให้ลูกค้าอย่างแน่นอน แต่ใดๆคือมองข้ามฝุ่นเข้าไป แผงจิ้งหรีดนะคะ ใหม่มากๆ เป็นสีดำเงา สภาพสวยๆมองแล้วไม่ได้เป็นสีดำด้าน ไม่ได้เป็นสีที่แบบกรอบแดดแบบตากแดดมานานอะไรอย่างนี้ ก็คือถือว่าผ่านนะคะ ตัวโครงหลักรถฝั่งขวานะคะ ตัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ปั๊ม สาม อาร์ ฝั่งซ้ายก็จะปั๊ม สาม แอล นะคะ ด้านหน้าปั๊มเลขสาม มีให้เช็คแบบชัดๆ คมๆ สวยๆ เลยนะคะ คันนี้ก็ไฟหน้า อ่ะ ไฟหน้า ตัวขานะคะ ขาไฟหน้าไม่มีแตกหักใดๆ ไฟหน้างานแท้ยี่ห้อไทยโคอิโตะมีให้เช็คให้ชมกัน สำหรับลูกค้าที่ไปดูรถบ้านนะคะ ถ้าไฟหน้าขาหัก หรือไฟหน้าที่เป็นงานเทียมไม่ใช่ไทยโคอิโตะไม่มีรหัสให้ดู ไม่มีอ่าโลโก้สลักต่างๆ แบบนี้นะคะ คือเราอาจจะสังเกตได้ว่าหน้าเขาอาจจะชนมาไหม เพราะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นไฟหน้าเทียม เป็นไฟหน้าใหม่ เป็นไฟหน้าอื่นอะไรประมาณนี้ สังเกตสันนิษฐานได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัลติสเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่เดือนละ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ติดต่อมาหาทรายได้เลย ไอ ดี ไลน์ เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะทรายแบบรีวิวแบบว่าพาดูรถที่มือสองอะไรประมาณนี้ต้องดูยังไงอะไรตรงไหน ถ้าชอบนะคะทรายรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างมาด้วยจะดีมากเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะทรายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ